สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอน
ฮอดพุ่นบ่นาน่ะ
พบปอกันนี้แล้วกับซองน้องเดือนพี่น้อง
มันใหญ่ต้องให้
อ้าวบ่แม่นพุ่นบ่
มื้อนี้อยู่หน้าบ่าวดาวบ้านนาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาดำนาซอยบ่าวดาวมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
สบายดีตัวเด็ดๆดีเนาะ
<laughs> แม่เฒ่าเจก็มาพี่น้อง
สบายดีบ่พี่น้อง
แล้วก็พ่อเฒ่าเฮาพี่น้อง พ่อเฒ่าบอย
หัวหน้ามาเองนะ ถือกำโค้งอยู่
หัวหน้านำ
ธรรมดาแต่
อุ้ยเพิ่นก็บ่ตัดออกเนอกต้นอันนี้ก็จะเพิ่นเอาไว้เฮ็ดหยัง
ว่าจะตัดเถาะ
เอาไปเห็นผม
ไถกันยังเงินไถไปสำไทยได้ตัวได้ บ่น่าบ่ต้องดำ
เออ คุณ
ยาก
บ่แล้วจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
งั้นบ่แล้วจะเถื่อนี่แหล้ว
เออ
ดำก่อนหมู่หักแก้วน้ำล้างหมู่
จักเพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่
จ้าคิดอีหยังคือว่าดำหน้ากับห่างๆนะ
ท่านว่าหน้าร้ายกับบ่แม่น
คนบ่หลายเนาะ
มนุษย์นั่นเดือนไป
แต่ว่ายังบ่ทันฮอดเดือนเด้อนี่ดำหน้าวันที่19
เออ
ตอนนี้วันที่
ใกล้สิฮอดเดือนแล้ว
มื้อนี้หากับวันที่ 14ยังอยู่หามื้อพี่น้อง
14 ยังอีก 5มื้อ
เดือนเลยใช่ไหม
เดือนหนึ่งพอดีเต็ม
เออ
โอเค งั้นก็ตอนเย็นก็ไม่ต้องดำ เดี๋ยวมันจะไม่ถึงเดือน
คือดำ ว่านี่คือเพิ่นดำหน้ามือเดียว โอ้
ดำนามือเดียวแล้วบ่
เขาดำเดือนหนึ่งเพิ่นดำมือเดียวโอ้ย
โพดโพบ่
โคตรบ้า
แน่นอน
ให้เรากับบุเผื่อกันจักดี
แถวหาใหญ่ๆนะดำจักมื้อซะ
2-3 มื้อ
3มื้อ
ยังดี
5มื้อ2-3มื้อ
เช้าหันหามือให้ใหญ่
เออแล้วพ่อพอจะ2-3มื้อบวกกันนะพี่น้องเอ้ย
ให้ใหญ่นะหามือให้ลุมนะให้เทิงนะจ้างเขา มือหนึ่งกับดำเอง เครื่องมือ บอกควันมาซอยได้ให้ใหญ่
เออ บ่าวควันเอ้ยลงมาทอนหน้าสิแล้วแหละ
สิทธิ์ส่งผมไปทางไหนวะ
เจ้าก่อนเมียมาบ่ผ่านวะจ๊ะเมียมาผ่านทั้งผมนี่
ไปเป็นตาเจคือสลัดเถอะวะ เมาโหบคนเดียว
นะที่ข่อยดำอยู่นี่แหละเป็นเขาแล้ว
<laughs>
โอ้ยฮ้อนเด้
น้ำพงตากแดดทั้งนะ
บรรยากาศเงียบใช่บ่ เงียบสงัดหาเลย งัวกินข้าว
น้องเดือนกับน้องหลีดพี่น้อง
เอา
เด้
นะ
มันเห็นยังกับควันน่ะ
จากมันเห็ดเอียมันถ่าให้หน้าแล้วพู้นแหละ ให้สุดท้ายเด้อควัน
เลี้ยง ยังก็บ่เคยเห็นได้จักนั่นจักเสือดอกไปปล่อยกินอย่างเดียว
งัวน่ะ มันสิกินให้เจ้าบ่งัวน่ะมันดื้อ
หัวจะโตดาว
ไปห้องหกโตอีกนะ หากก็เพิ่งไปเลี้ยงกับปลาแตกแล้วนะ
อันผูกมันไว้
โอ้แม่เบาดาวสะน้ำพี่น้องเอ้ย บ่าวควันนักกระย่างลงมา เป็นได้ทรงผมใหม่ ฮะ
สวัสดีพี่น้องสวัสดีสุขุทุกคนสบายดีสุขุอย่างแพ้
อืม
อยู่ไกลโพดเหรอเอาไหม
เอาไหม action
มาดำนาคือเก่าสิเคยพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ทันได้ดำนะ
กำลังสิมาดำนา
มาดคนสิมาดำนาพี่น้องเอ้ย
มาดำนาพี่น้องเอ้ย
มานั่นมาฮ้อนตั้งแต่ตี 3
แม่น
9 โมงอยู่ในดำ
จนเที่ยงนะยังไม่ได้ลงฮ้อนไหหน้า
อืม
มื้อนี้อ้าว
เหมือน 11 โมงแล้วบ่เดี๋ยวนี้
พี่น้า
เออแต่41 โมง
โห
ซื้อหน้าพี่น้องเอ้ย
ปาดแสดงว่ามา
บ่หลายยายห่าง
เฉพาะกินต้มไก่
บอกควันหักกระมาของกี้นี่พี่น้องเอ้ย
ที่ตกไก่โดยเฉพาะ
ดำหน้ามันจะบ่ปวดหัวพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่ต้องคิดเรื่องอื่น
อืม
เรื่องนั้นดีก็เต็บเต็บเต็บเมียนบ่
เรื่องไรดีกะ
เรื่องได้ดีเต็บเมียนเรื่องได้บ่ดีแต่บ่เต็บเมียน
อันนะ แม่น เรื่องได้บ่ดีกะคือว่าให้มัน
แดดแต่แท้เนาะ
ฮ้อนก้นติลูก
อืม
อุ้ยเอา
ว่ากูสูขนาด
ทางนี้
ยากเถอะ
กูกำลังจะหลับ
ฮอดพี่น้อง
เพื่อนทำคือว่า
ขากูเถอะวะ
ว้ายของพงนี่ก็มาแหงกูดำ
น้ำประดำตากแดด หันมาทางล่างประโถมเป็นเบิดเลย
สายมาดำไหวมันนะสุห่มนี่บ่สู กูว่ากูสิดำอ้อมอยู่
โอ้ยเด็กๆสองคนเนี่ยกับพี่น้องเอ้ยเก่งขนาด
คำว่าเอาคนแค่
เก่ง
อีมวยแบบควันได้หนา
อืม
เสียงขึ้นหมด
ต่อพี่น้องเลย
เกินไปละได้นี่น่ะ
เจ๊สายแดดพี่น้องเอ้ย
คือเอาว่ากำกะข่อยนี่วะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
มาลูก
พี่น้องเอ๋ย
ดาวไปสนใจกับเรื่องอิหยังดอกพี่น้องดำหน้าสิเก่าเป็นเคย
อุ้ยน้ำ
น้ำกับน้ำโพดน้ำโพ
ดูน้ำกันที่เก่าพี่น้องครับ
ดำหน้าพี่น้อง กับทีมงาน
ปู
ไปก่อนเด้อ
อยู่หน้าบ่าวดาวพี่น้องเอ้ย
โบไว้ว่าสัน
ผู้สาวบ่ไว้แล้วสัน
แดดอ่อนเกิน
ยกมือบายบาย
ยกมือขึ้นบายบาย
บ่ไว้แล้วว่าสัน
คือความหมายว่าลาก่อน
เออ
มื้อนี้กะ บอกฟันมี
ฮอดพี่เลี้ยงงัวน่ะไปผูกไว้กูมันบ่อยู่
ว้าวพี่น้องเอ้ย ว่าเสียนะ
หยุด
เอาเรื่องดีๆมาเว่ากันพี่น้อง
มันจะไปอยู่ว่าเขายังผูกมัน
บอกความมีอันน้ำเก๊กห้วยล่างหนึ่ง
แม่น
มาหยกสด
หยกสดพี่น้องเอ้ยอยู่ที่หน้าเบาดาว
มือได้สีสดป่ะนี่
ฮะ
ได้ยินข่าวว่าเบาดาวเพิ่นต้มไก่ไว้ถ่าพี่น้อง
อ๋อบ่ทันต้มผักมีอยู่ไก่จังซี่
ฮะ
เออ
ต้มอยู่
โอ้ยังอยู่ต้มโอ้ทันต้มมาสั่น
สิไปกินตอนไหนบัดนี้
แต่บอกเป็นหยังดอกบ่าวควันกับนรกคนปีกไก่พอแหละ
มวยไปใส่บนนี้นะ
กะสิแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่หลายคน
มันเห็นยัง
คนดำกัด2 4 6 7คนแม่น้องเดือนก็หาก็ขึ้นมาถ่ายคลิปข้อ10นาทีพี่น้องเอ้ย
จะได้ก็ขอบใจเบิร์ดทุกคนนั่นแหละที่ว่า
ควันเด้อพี่น้อง
ที่มาดำนา
ที่มาลุยให้มื้อนี้ เรื่องดราม่าดราม่ามาม่าไม่มีอีหยังก็อย่าเข้ามานะเอาไปต้มกินเบิร์ดโลดเนี่ย
เออมาม่ามีมี่บ่ ป้าน้องเดือนก็เก่งได้พี่น้องเอ้ย ลูกพอลูกสี่นะพี่น้องลูกกกเพิ่น
มาจะตี
แล้วก็น้องลีด
มาตีซองบ่าวดาวเอ้ย
โอ้ย
มาบ่าวดาวท่านได้ตื่น
แม่นบ่ตี2แม่นมาตี8บ่
หน้านี่ค่อยๆสิดอนแฟนนี่เป็นไหหน้า
เออบ่ได้สิสาวไปอีก
มีคนมาซอยร้ายกับสิสาว เดินกับสิบ่ให้มี
เออ อันแท้ก็ข้อนี่ก็บ่คุดเอาบ่ตอนแรกนี่
พูดไป เฮ็ดไปได้กระเดกกระดอได้เฮ็ดร้ายกับกินบ่เบิดดอกเขา
เออ
แล้วไปสิขึ้นมาก่อนซู
บ่ดาว
เออสิขึ้นไปคิดให้ดอก
มันยังมีหมากอยู่บ่
ลืมพี่น้องน้องเดือนก็มาได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
มันบ่แซ่
กินสดๆ
มาขอสดๆมันจังแซ่บ
เตาพี่น้องเอ้ย
ให้ขึ้นให้บ่เนี่ย
มาดำหน้าซอยบ่าวดาวแล้วก็น้องหลีดบ่
ใส่แล้ว
มาคู่มือบ่สองคนนี่
คุณน่ะคุณตาดีอยู่ซ่องบ่าวดาวพี่น้องเอ้ย เป็นก็มาซอยเป็นประจำ
แสดงว่าติดตามช่องเฮาอยู่ซะ
แม่
นี่
ติดตามซ่องตลอดแต่
แต่บ่ได้คอยเขาเบิ่งคลิปอีกทำไม
เพื่ออีกครั้งว่าบ่ได้เบิ่งคลิปเด้อ
เราก็ติดตามแล้วก็เบิ่งตลอดพี่น้องเอ้ยซ่องบ่าวดาวก็ได้
กดติดตามอยู่แต่ข่อยบ่ได้เบิ่ง
เออ
ถ้าซ่องได้ติดตามเขาก็สิบ่ติดตามพี่น้อง
เป็นตา
คลิปก็เบิ่งอยู่คลิปได้น่าสนใจ
แต่ขอยบ่ค่อยเบิ่งแบบคลิปเจ้า
แต่จะติดตามข่อยเพื่ออีกครั้ง
ไปติดตามไว้ซื่อๆ ให้มันเด้งขึ้นมา
เมื่อยดิ
ก็เบิ่งอยู่เนาะคลิปได้น่าสนใจก็เบิ่ง
เจ้าแสดงก็มาปิดข่าวเสมอ
ตะกี้น่ะคอยเบิ่งคลิปเจ้าอยู่แต่เจ้าท่านเปิดโตเซาน้ำ คอยยังเห็นหนา เมื่อนี่คอยบ่ได้เบิ่งแล้ว
เห็นหน้ามาแล้ว
เห็นหน้าแล้ว
เป็นหนาสาวน้ำนะบ่ มื้อนี้คือเป็นสาวน้ำนะมื้อนี้สงสัย
ขึ้นดำนา
เพิ่นก็ดำหน้าเพิ่นตัวเนาะ
ว่า3-4มื้อนี่คือเห็นอยู่เนาะ
เห็น
ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
พอบดน้ำเข้ามาดันซอย
ดำหน้าซอย
บ่าวดาวนี่ก็สงสัยเร่งแล้วก็ยันไปอยู่ผุดประจำแล้วบ่าวดาวนี่
กับไปตัวเนาะ
แน่ <laughs> แซวบ่าวดาวลิ้นพี่น้องเลย บ่ไปบ่ได้เนาะกินข้าวบ่แซ่บเลยเนาะ
แม่นแล้วกินข้าวบ่แซ่บ
เบิ่งพี่น้องบรรยากาศรอบ
เบิ่งบรรยากาศซู ให้กูดำให้กูเบิ่ง
พี่น้อง
แล้วแล้วนี่คือสิแล้วแล้วนี่
ผู้สาวเอาเบิ่งบรรยากาศแล้วฉันสิดำให้เบิ่ง อากาศก็บ่ดีดอกพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
แดดแดด
เหมาะกับการตากผ้า
เออ ดีแล้วมื้อนี้พ่อน้องเดือนซักผ้า
เอา
ท่านบ่าวควันลง
ตะกี้พ่อน้องเดือนว่าสิมานำก็เลยอยู่ซักผ้าซะเจ้าวะ
แสดงว่าอยู่เฮือนมื้อนี้มีผัวซักผ้า
โดย
บ่ได้มีเครื่องซักผ้าเลย
นั่นแหละก็เครื่องซักผ้า
<laughs> นั่นแหละคือเครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้าเคลื่อนที่ ให้ไปซักอยู่ห้วยก็ได้ ให้ไปซักอยู่ไสได้เบิดนะ
มีผัวก็เหมือนมีเครื่องซักผ้านะ
เครื่องซักก็บ่แม่นได้ ฮุบไปเอง เครื่องซักก็คุ้มค่าขนาด
เออ
เวลากูซักกูจะเป็นวิน
<laughs> ปวดโพบ่
เลย
ไปเลยพี่น้องเอ้ย สิลงดำก่อนบัดนี้ เจ้าหน่อยหน้าสิแล้วก่อน พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ไปที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ
ขอบใจที่สู้ ขอบใจสู้ที่ถ่ายคลิปนะสู้
โดย
ถ่ายคลิปกูดำนานี่
โดย <laughs> พ้อกันคลิปหน้ากับสบายดี